กล้วยติด Oh my gosh. <laughs> Okay, this is my cake, okay?
<laughs> วันนี้นะคะขอมาแบ่งปันความผิดพลาดจริงๆในชีวิตนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็เรามาเรียนรู้ความสำเร็จแบบเฟลจากเค้กกล้วยหอมเวอร์ชั่นกระทะ wok กับณชาค่ะ เพราะบทเรียนในวันนี้มันคือการเรียนเรื่องของการ manifest ที่หลายๆคนยังไม่รู้หรือว่าไม่อยากจะแชร์ให้ใครรู้นะ เพราะมันคือเรื่องของการเรียนรู้ผ่านการผิดพลาดนั่นเองค่ะ จริงๆ วันนี้อยากชวนคุยนะว่าทำไมเราถึงไม่ควรตัดสินความสำเร็จจากผลลัพธ์ของการลงมือทำในช่วงเริ่มต้น เพราะจริงๆ แล้วการเริ่มต้นมันคือพื้นฐานของการที่ต้องลองผิดแล้วก็ลองถูก การตั้งใจหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราคัดเลือกเมล็ดพันธุ์แล้วเราก็ใส่เมล็ดพันธุ์นั้นๆลงไปในดิน มันจะต้องผ่านเวลาที่เราต้องรดน้ำพรวนดินแล้วก็รอคอยให้แสงแล้วก็อากาศเนี่ยบ่มเพาะให้ทุกอย่างมันพอดีแล้วเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆผลิตรากแล้วก็เริ่มสร้างการเติบโตด้วยตัวของมันเอง จริงๆที่บ้านณชามีเตาอบนะคะ แต่ดันทะลึ่งนะอยากจะใช้กระทะวอล์กเพื่อที่จะได้ทดลองให้ตอบสนองคำถามในใจนะว่าถ้าเราจะใช้กระทะวอล์กแทนเนี่ยเราจะอบเค้กสูตรนี้ได้ไหมนะ มันได้แรงบันดาลใจมาจากช่อง Dream Cooking ค่ะ ที่ณชาไปหาสูตรมาแล้วเขาก็ทำเค้กกล้วยหอมสูตรเนี้ยบนกระทะนะ แต่ว่าณชามาปรับสูตรให้เข้ากับความชอบของตัวเองนิดหน่อย ก็ใส่เชียซีดลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เบกกิ้งพาวเดอร์แล้วก็เราจะใช้กลิ่นวานิลาที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์ลงไปด้วย ก็มันเป็นการทดลองนะคะ แล้วก็ณชาถือว่าสนุกมากนะที่ได้ลองทำ ครั้งนี้เป็นการทำเค้กกล้วยหอมครั้งที่2นะ ครั้งแรกก็ทำตามสูตรนี้เป๊ะเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้สิ่งที่เห็นได้ว่าณชาผิดพลาดจริงๆเลยก็คือณชาดันลืมร่อนแป้งค่ะ ตอนเทแป้งลงไปเนี่ยรู้ตัวเลยนะว่าพลาดแล้วนะคะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ แป้งทั้งหมดลงไปอยู่ในถ้วย mixing bowl ทั้งหมดเลยนะ ก็พยายามที่จะผสมส่วนผสมต่างๆ ให้มันเป็นเนื้อที่เนียนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เค้กมันไม่ออกมาสวยแล้วก็เนียนอย่างที่มันควรจะเป็น เพราะว่าข้อผิดพลาดข้อนี้ที่ณชาต้องยอมรับณชาอยากดึงทุกคนกลับเข้าไปเรียนรู้เรื่องของการ manifest ชีวิตนะ ถ้าเกิดว่าเค้กกล้วยหอมที่ณชาทำวันนี้มันคือการ manifest เงิน มันคือการ manifest ความรัก มันคือการ manifest ความสำเร็จอะไรก็ตามในชีวิตจริงๆของคุณขึ้นมา คุณอาจจะเข้าใจว่าเราเนี่ยทำตามสูตรเป๊ะๆ ทำตามคำแนะนำกูรู แล้วก็ไลฟ์โค้ชนะคะ หรือว่าไปเข้าคอร์สเรียนอะไรต่างๆมามากมายเนี่ย เราก็อาจจะ fail ได้เหมือนกัน เหมือนกับเค้กในกระทะ wok ของณชาในวันนี้นะ ที่ชีวิตจริงๆมันต้องเกิดขึ้นบ้างนะคะ ถ้าเราเห็นว่า lesson หรือว่าบทเรียนที่ณชาดึงขึ้นมาจากการเรียนรู้เรื่องง่ายๆในชีวิตที่ผ่านตำราผ่านสูตรแล้วก็พยายามทำตามแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ออกมาเป็น สิ่งที่เราต้องการได้ เพราะว่ามันอาจจะมีบางขั้นตอนนะคะ ที่เราอาจจะเผลอลืมตัวแล้วก็มันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อ เราจะโทษตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเราจะเรียนรู้จากมันนะคะว่าสิ่งนี้มันเป็นคำถามที่ดีที่ไม่แพ้กับการตั้งใจรอคอยผลลัพธ์ที่เราต้องการเลยนะ เพราะว่าระหว่างทางมันอาจจะมีบางอย่างที่เราควบคุมได้ แล้วเราอาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะเผลอลืมควบคุมมันไปก็ได้ เราจะรับมือแล้วก็เดินทางต่อไปบนเส้นทางของการ manifestation ของเราแบบไหน ณชาอยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ทุกคนได้คิดค่ะ วันนี้ณชามีผลงานวิจัยของดร. James Dotty แห่ง Stanford Center of Compassion and Altruism Research and Education มาฝากค่ะ คุณหมอเขียนเอาไว้ว่าการที่เราตั้งเป้าหมายแล้วก็จินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการแบบซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยจะไปกระตุ้นระบบการกรองในสมองที่เรียกว่า Reticular Activating System ให้โฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้น เหมือนกับเราได้ฝึกให้สมองของเรามองหาเส้นทางใหม่ๆแบบอัตโนมัติเลย แล้วถ้าเกิดว่าใครที่พยายามที่จะ manifest ชีวิตให้ดีแล้วมันยังไม่ work มันไม่ได้หมายความว่าคุณยังไม่เก่งพอนะ แต่เป็นเพราะว่าคุณยังไม่เจอวิธีที่ใช่สำหรับตัวเองต่างหาก ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลองอ่านหนังสือ The Thoughts Exchange ของคุณหมอเดวิดเฟรดแมน ดร.เดวิดเฟรดแมนเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าการคิดบวกเพียงเดียวมันไม่พอนะ มันต้องกล้าเผชิญกับความรู้สึกแล้วก็ข้อมูลหรือว่าความจริงด้วย ซึ่งมันก็ตอบโจทย์กับคลิปนี้ของเรามากๆ เพราะว่าการล้มเหลวอ่ะมันไม่ใช่จุดจบของการ manifest นะ แต่มันคือข้อมูลใหม่ที่สมองของเราเนี่ยพยายามที่จะปรับเส้นทางให้สอดคล้อง ซึ่งมันก็ตรงกับงานวิจัยของ cognitive flexibility ค่ะว่า ความยืดหยุ่นนะคะของความคิดจะช่วยปรับให้เรารู้สึกว่าพัฒนาตัวเองได้เร็วแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นเหมือนกับว่าตัวเรานะคะจะค่อยๆปรับตัวแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็จินตนาการไว้แล้วเราก็จะเข้าไปถึงความสำเร็จของเราได้ คือณชาว่าตัวเองโชคดีนะที่เลือกอัดคลิปนี้เอาไว้จริงๆแล้วณชาคาดหวังนะคะว่าเค้กเนี้ยมันคือครั้งที่2ที่ณชาทำณชาคิดว่ามันจะดีกว่าครั้งแรกแต่ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปแล้วก็ความผิดพลาดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นศัตรูของเราเราน่าจะสร้างความยืดหยุ่นแล้วก็ฝึกให้สมองของเรามันเรียนรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงแล้วก็ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ดีขึ้น
กล้วย Oh my gosh. <laughs> Okay, this is my cake, okay? Let's see. It's completely fell, okay? It's completely fell, so no one will have to do this.
คือณชาบอกตรงๆนะคะว่าตอนที่กลับเค้กออกมาแล้วเจอสภาพเค้กเป็นแบบนั้นเนี่ยใจเสียเหมือนกันนะแล้วก็คิดว่าเราจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีนะแต่ณชาคิดว่าเราน่าจะเรียนรู้ไปให้สุดทางนะคะเพราะว่าการทดลองใหม่ในครั้งหน้าเนี่ยณชาจะได้มองเห็นนะว่าณชาต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขส่วนไหนบ้างถ้าณชาจะยึดติดวิธีการนี้คือการลองทำเค้กในกระทะวอล์กให้สำเร็จจริงๆเนี่ยณชาต้องเลือกที่จะปรับปรุงส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าหลายๆส่วนเลยล่ะณชาก็ภูมิใจนะคะที่ณชาทำมันจนสุดทางแล้วก็ได้เห็นนะวันนี้ได้มาตกผลึกเลยว่าถ้าครั้งหน้าณชาจะลองทำวิธีนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยณชาน่าจะต้องเพิ่มนะคะขั้นตอนอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้ผลงานของณชาเนี่ยมัน smooth นะแล้วมันก็น่าจะเป็นไปได้ว่าจะสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นเหมือนกับที่ดร. Carol Dweck นะคะนักจิตวิทยาของ Stanford อีกแล้วนะกล่าวเอาไว้ค่ะว่าคนที่มี growth mindset เนี่ยคือคนที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามแล้วก็การเรียนรู้เพราะนั่นมันคือหัวใจของการ manifest แบบไม่ได้หลอกตัวเองนะคะใครที่ชอบอ่านแล้วก็อยากที่จะศึกษาเรื่องของการ manifest style ของดร. James Dotty เนี่ยลองอ่านหนังสือของเขาดูค่ะหนังสือเล่มแรกขายดีระดับ New York Times เลยนะชื่อว่า Into the Magic Shop: A Neurosurgeon's Quest to Discover the Mysteries of the Brain and the Secrets of the Heart หนังสือเล่มนี้นะชาอ่านแล้วนะคะเป็นหนังสือที่คุณหมอเล่าชีวิตตอนเด็กๆนะว่าเขาเข้าไปค้นพบวิธีแล้วก็เคล็ดลับที่ทำให้เขาดึงสิ่งเหล่านี้มาเป็นแก่นนะคะหรือว่าเป็น core นะคะในการสร้างความสำเร็จของชีวิตเขาได้ด้วยการใช้ความเมตตาหรือว่า compassion นะคะคู่ไปกับการฝึกสมาธินะก็หนังสือเล่มนี้นะชาอ่านแล้วบางส่วนนะคะก็สนุกดีนะคะแล้วก็กลับเข้าไปเห็นชีวิตของคุณหมอนะคะแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปนึกถึงว่าทุกคนมีที่มาของตัวเองที่แตกต่างกันนะเราก็มองเห็นชีวิตของเรานะคะเป็นอีกหนึ่งมุมแล้วก็ได้เห็นมุมมองนะคะว่าคุณหมอเขามีจุดเริ่มต้นชีวิตของเขาแบบไหนและทำไมทำให้เขาถึงอยาก ที่จะเป็นคุณหมอ neurosurgeon นะ แล้วก็ทำไมถึงทำให้เขาเข้าใจแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ให้ความสำคัญของการฝึกจิตใจฝึกสมาธิ แล้วก็ฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่ค่อยๆสำเร็จด้วยการใช้ manifestation ส่วนหนังสือเล่มที่2เนี่ยณชายังไม่ได้อ่านแต่ว่าพี่โจเล่าให้ฟังนะ ชื่อว่า Lessons from the Magic Shop: A Heart Centered Program to Manifest a Life of Compassion, Purpose and Transformation เล่มนี้เขียนไว้ในปี 2019 นะคะ เป็นคู่มือนะเชิงปฏิบัติที่ต่อยอดมาจากหนังสือเล่มแรกค่ะ บอกเลยนะว่าหนังสือเล่มนี้ทำให้ณชาได้รับแรงบันดาลใจหลังจากที่พี่โจอ่านแล้วก็มาเล่าให้ฟังเนี่ยณชาเลยอยากที่จะฝึกทำเทียนแล้วก็ลองทำสมาธิผ่านเทียนนะคะ ก็มาจากหนังสือเล่มนี้แหละ หนังสือเล่มที่ 3 เรียกว่า My Magic ค่ะ The Neuroscience of the Manifestation and How It Changed Everything นะคะ หนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้เมื่อปี 2024 ปีที่แล้วนี่เองเป็นเล่มใหม่ล่าสุดค่ะ ที่เจาะลึกนะ ใครที่ชอบแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้ว่าสมองของเราทำงานแบบไหนในระหว่างที่เราทำ manifestation เนี่ย ก็ลองไปต่อยอดหาความรู้เพิ่มเติมนะคะทำให้เราได้เข้าใจโครงสร้างสมองแล้วก็วิธีฝึกความตั้งใจ ฝึกสมาธิ แล้วก็ในตามสไตล์ของเขานะ ก็ใช้ความเมตตานะคะ โดยคุณหมอ James Dotty เนี่ยระบุเอาไว้นะว่าการ manifest มันไม่ใช่จักรวาล แต่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเท่านั้นเอง The Fail Fun Fantastic Banana Walk Cake วันนี้ถึงเค้กอาจจะไม่เป๊ะ แต่ชีวิตของเรามันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะ เพราะว่าเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างค่ะ และทุกๆการ manifest ที่ผิดทางเนี่ย มันก็ไม่ใช่จุดจบ แต่ว่ามันคือการที่เราจะได้เริ่มต้นค้นหาเส้นทางใหม่ต่อไป วันนี้ถ้าเกิดว่าใครพยายามที่จะ manifest เรื่องอะไรก็ขอให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าเค้กของณชาวันนี้มันอาจจะดูหน้าตาไม่ใช่แต่ณชาก็กินมันแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็อย่าท้อ อย่าหยุดแล้วก็อย่ากลัวที่จะทำผิดค่ะ ขอให้กล้วยติดกระทะในคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน บ๊ายบาย